ป้ายแดงโดนแล้วนะครับผม
หายแม้กระทั่งน็อต เอาน็อตมาด้วยเหรอ
อันนี้หายได้ไงเนี่ยช่างเบียร์ขันน็อตกี่ตัวเนี่ย
สองตัวเนี่ย อันนี้ลูกค้าโดนโดนมาจริงๆนะเนี่ยไม่ไม่ได้เมคนะอันนี้ของจริง
เข้ามาก็แบบนี้เลย
ใช่อันนี้ของจริงถามลูกค้าได้เลยคือเข้ามาแบบก็มาโบโบอย่างนี้เลย
อ่ะแล้วพวกพวกสายไฟอ่ะอย่าบอกนะว่าตัดไปด้วย
อยู่ข้าง ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อยู่ข้างล่าง
ไม่ได้ตัดเนาะ
ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัด
อย่างดีอย่างดี
ใช่
ถ้าตัดนี่ยุ่งเลย
เสียดายของมากอ่ะป้ายแดงเลย
เออป้ายแดงเลยเนี่ย
เออป้ายแดงเลยอ่ะโอ้โห น่ากลัวน่ากลัวมาก เป็นหมื่นอ่ะคู่หนึ่งอ่ะ
อืม
มีเหยียบหมื่นหมื่นสามได้อ่ะคู่หนึ่งอ่ะโดนแน่นอนหมื่นสามป้ายแดงด้วย
นี่นี่ขนาดขนาดเราไม่ใช่เจ้าของรถอะยังแบบโอ้โห
อย่างนี้ ใช่
เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวผมผมไม่ได้เอาไปขายนะที่เสียดายไม่ได้เอาไปขายนะต้องบอกเลยนะ
แบบ
เสียดายมาก
เสียดาย
เสียดายจริงเสียดายจริง แล้วศูนย์ศูนย์เขาไม่ได้รับผิดชอบด้วยนี่ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในประกันด้วย
อืม เออประกันประกันก็ไม่ได้รับ
ใช่มันไม่ได้ประกันหายใช่ปะล่ะ
ใช่
เออซื้อเองทีเนี้ย
อืม
เรียบร้อยซื้อเองหมื่นกว่าบาท สวยเลย
ไฟแดงโดนแล้วนะครับผมอันนี้ก็สองพันยี่สิบสองเลยนะครับ